โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สวนสาธารณะ บางพระนะครับนี่ สวนสาธารณะที่อยู่ ติดทะเลเลยนะครับนี่ นี่เป็นทะเลนะครับนี่ นี่นะสวนก็อยู่ ริมทะเลเลยนะครับนี่ แดดร้อนเลยนะครับอากาศร้อนมาก นี่นะครับก็จะมี ต้นมะพร้าวนะครับ เราก็จะเห็นวิวทะเลเต็มๆเลยนะครับนะ นี่ฮะ น้ำกำลังขึ้นนะครับนี่น้ำเยอะเลยนะ น้ำเต็มเลย ตรงนั้นก็จะมีนั่นนะครับ มีรูปปั้น รูปปั้นพญายมราช แดดกำลังออกแล้วครับแดดเปรี้ยงเลยนะครับนี่ น้ำ เยอะเลยนะครับโอ้ โอ้โหดู โอ้ เป็นปลาตายนะครับนะ ดูสิ อืม ปลาปลากระเป้าเหรอฮะ โอ้ดูตรงนี้นี่นี่ ปลากระบอกตัวใหญ่มากครับนี่ โอ้ ปลาปักเป้าแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยโอ้โหดูดิ เยอะเลยนะครับนี่ นี่ ปลาปักเป้าดูดิ ตายนะครับเต็มไปหมดเลยดูดิฝูงเป็นฝูงเลยอ่ะดูดิ ปลาตัวเล็กตัวน้อย โอ้นี่มีปลาดาปลาดาบเลยนะครับนี่ เนี่ย โอ้อันนี้ตัวใหญ่นี่ปลาดาบตัวใหญ่เลย เบลอเลยนี่ ปลาดาบหรือปลาน้ำดอกไม้นะครับนี่ โอ้ดู เกลื่อนทะเลเลยนะครับนะ อืมเยอะไปหมดเลยนะครับ เต็มเลย โอ้ โอ้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น รูปปั้นพญายมราช องค์ใหญ่นะครับสีแดงนะครับนี่ เบลอเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ พญายมราชนะครับ นี่นะครับ ช่วงเย็นน่าจะอากาศดีนะครับช่วงนี้มันร้อนนะฮะก็เลยร้อนๆแต่ก็มี ซุ้มให้นั่งนะครับนี่ นี่แดดส่องนะ ก็มีนี่ เป็นซุ้มให้นั่งนะครับแล้วก็มีต้นปาล์มนะครับนี่ มีต้นปาล์มนี่ บริเวณนี้ก็เป็นทะเลนะครับตรงนู้นก็มีหินแล้วก็มีชายหาดด้วยนะครับนู้นตรงนู้นมีสะพานปูนที่เดิน ลงไปที่ทะเลได้นะครับ เราก็จะเห็นนะฮะเรือประมงนะฮะ เรือประมงเห็นเกาะสีชังนะครับตรงนู้นเกาะสีชังนะแล้วก็เรือประมง เต็มไปหมดเลยครับ ตรงนู้นก็เป็น ต้นตาลนะเอ้ยเป็นต้นปาล์มนะครับเป็นวิวต้นปาล์มและต้นมะพร้าวนะครับเป็นทางเดินเข้าไปข้างในตรงนู้นอีกนะครับนู่น แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับนี่สนาม เด็กเล่นให้เด็กเด็กๆมาเล่นนะครับ ข้อแนะนำนะครับเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ด นี่นะ เป็นสนามเด็กเล่นนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินสีฟ้านะครับเดินเข้าไปข้างในนู่นอีกนะครับ สวนก็ สวนไม่กว้างนะครับแต่ยาว ยาวเข้าไปข้างในนู่นอีกนะครับนู่น นู่น นี่ฮะ ลู่แดงนี่สำหรับ ทางสเก็ตนะครับลู่สีแดงนี่ นี่ฮะทางสเก็ต นี่ตรงนี้ก็เป็น สนามเด็กเล่นนะครับ นี่ฮะเป็นสนามเด็กเล่น โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่จัง นี่ ก็มีที่ออกกำลังกายให้ ผู้สูงอายุด้วยนะครับนี่ นี่ก็ ว้าว โอเคนะครับและนี่ก็เป็น สวนสาธารณะบางพระนะครับ บรรยากาศดีนะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นหรือไม่ช่วงเช้านะครับเพราะแดดยังไม่ออกมากนะครับช่วงเย็นก็แดดก็แดดร่มลมตกนะครับอากาศน่าจะดีตอนนี้มันแดดร้อนไปหน่อยนะครับแต่ก็บรรยากาศดีนะครับอยู่ติดทะเลด้วย ก็สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ จะกลับกันจากอ่าวไอจาก ชายทะเลบางพระนี้ ขับรถที่ขี่รถกลับกรุงเทพเลยนะครับยิงยาวเลยครับตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงยี่สิบนะครับเราจะใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะ น่าจะถึงกรุงเทพนะครับไป ไปกันครับ